อยากรู้ว่าอาชีพวิศวกรชีวการแพทย์เนี่ยค่ะมันคืออะไรคะอาชีพนี้
เป็นอาชีพที่กำลังมาใหม่เลย เอาความรู้สองด้านนี้ การแพทย์ วิศวกรรม มารวมกันเป็นวิศวกรรมชีวการแพทย์นะครับครับ
อาชีพนี้เนี่ยเงินเดือนดีไหมคะ สวัสดีค่ะ พี่เพลงจากวิทยาลัยวิศวกรรมชีวการแพทย์นะคะ น้องๆรู้จักอาชีพวิศวกรชีวการแพทย์กันไหมเอ่ย ถ้ายังไม่รู้เนี่ยวันนี้พี่เพลงจะพาไปคุยกับอาจารย์กิจเกี่ยวกับอาชีพวิศวกรชีวการแพทย์กันค่ะ ตามมาเลยค่ะ ตอนนี้เราเจออาจารย์กิจแล้วนะคะ
เป็นไงบ้าง
ก่อนอื่นเนี่ยให้อาจารย์กิจแนะนำตัวให้น้องๆรู้จักกันหน่อยดีกว่าค่ะ
ผมอาจารย์กิติพันธ์ วงศ์ประเสริฐนะครับ สอนอยู่วิทยาลัยวิศวกรรมชีวการแพทย์มหาวิทยาลัยรังสิตนะครับ ตอนนี้ก็สอนเกี่ยวกับเครื่องมือแพทย์อยู่นะครับ
อยากรู้ว่าอาชีพวิศวกรชีวการแพทย์เนี่ยค่ะมันคืออะไรคะอาชีพนี้
เป็นวิชาชีพใหม่เลยนะครับ หลายๆคนยังไม่ค่อยรู้จักนะครับ เดี๋ยวนี้นะครับ ประเทศไทยเนี่ยเราเริ่มมีวิชาชีพเนี้ยมากขึ้นแล้วนะครับ
Okay.
ตอนนี้ผมคิดว่าหลายๆคนน่าจะพอเคยได้ยินมาบ้าง แต่อาจจะยังไม่ทราบนะว่ามันคืออะไรนะครับ ถ้าเราพูดถึงอาชีพวิศวกรชีวการแพทย์เนี่ยเราอาจจะมองนึกถึงอาชีพของวิศวกรที่ทำงานในโรงพยาบาลทำงานร่วมกับคุณหมอ หรือทำงานร่วมกับเจ้าหน้าที่พยาบาล หรือผู้ที่เกี่ยวข้องกับทางการแพทย์
แล้ววิศวกรชีวการแพทย์นี่มันต่างจากวิศวกรทั่วไปยังไงอะคะ
วิศวกรชีวการแพทย์เนี่ยครับในปัจจุบันเนี่ยนะครับมันคนละอย่างเลยกับวิศวกรทั่วไป ซึ่งถ้าในอดีตเนี่ยเราจะเห็นว่าวิศวกรทั่วไปเนี่ยจะมี7วิชาชีพหลักนะครับ ซึ่งเขาจะมีใบประกอบวิชาชีพของกองวิศวกรรมนะครับ หรือสภาวิศวกรนั่นเองนะครับ แต่วิศวกรชีวการแพทย์เนี่ยเป็นวิศวกรสนับสนุนที่ได้รับการสนับสนุนจากสภาวิศวกร ให้เป็นวิศวกรที่มีอาชีพในประเทศไทยเรานะครับ ความแตกต่างก็คือว่าเป็นวิศวกรที่ทำงานร่วมกับสายการแพทย์ ไม่เหมือนกับวิศวกรอื่นๆ ที่เขาจะเป็นเฉพาะเจาะจงไปทางด้านโยธา เครื่องกล หรือสิ่งแวดล้อมอะไรประมาณนั้นนะครับ ของเราเนี่ยจะเป็นทำงานเกี่ยวกับเครื่องมือแพทย์นะครับแล้วก็มีการคิดผลิตและก็สร้างเครื่องมือแพทย์ด้วยนะครับ ฉะนั้นนะครับหัวใจหลักๆเลยเนี่ยเราเนี่ยต้องทำงานเกี่ยวกับชีวิตของมนุษย์นะครับ ต้องสร้างต้องวิจัยและ เอาเครื่องมือเนี่ย มาทำให้คุณหมอเนี่ยได้ใช้เครื่องมือเนี่ยรักษาคนไข้ได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ
กว่าจะได้ประกอบอาชีพเป็นวิศวกรชีวการแพทย์เต็มตัวเนี่ยมันยากไหมคะอาจารย์
จริงๆจะว่ายากไหมนะครับมันก็ไม่ได้ยากมากขนาดนั้นนะครับเพราะว่าจริงๆอาชีพวิศวกรชีวการแพทย์เนี่ยมันก็เหมือนวิศวกรทั่วไปเลยนะครับกระบวนการเนี่ยเมื่อเราเรียนจบ4ปีแล้วเนี่ยเราก็ต้องสอบนะครับเกี่ยวกับคุณวุฒิวิชาชีพนะครับหรือสอบ กับสภาวิศวกรนะเพื่อขออนุญาตใบกวนะครับเพื่อจะได้ทำงานแบบถูกกฎหมายนะครับ แต่ในปัจจุบันเนี่ยนะครับการสอบกวเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้ล็อกในเรื่องกฎหมายเท่าไหร่ ฉะนั้นการจบแล้วไปเป็นอาชีพวิศวกรชีวการแพทย์เนี่ยไม่ได้ยากเลยครับ เพราะว่า จบปั๊บเราก็ทำงานได้เลยนะครับงานเนี่ย มีได้ทั้งโรงพยาบาล บริษัทเอกชน หรือทำในโรงพยาบาลเอกชนก็ได้ครับ
ก่อนที่เราจะมาเป็นวิศวกรเนี่ยต้องถามก่อนเลยค่ะว่าการเรียนยากหรือเปล่าที่ม.รังสิตของเรามีรูปแบบการสอนยังไงบ้างคะ
การเรียนเกี่ยวกับอาชีพวิศวกรชีวการแพทย์เนี่ยนะครับ จะประกอบไปด้วยความรู้ทางด้านอิเล็กทรอนิกส์นะครับความรู้ทางด้านไฟฟ้า คอมพิวเตอร์นะครับอันนี้คือฝั่งวิศวกรรมเลย กับอีกทางฝั่งหนึ่งก็คือเรียนทางด้าน วิทยาศาสตร์การแพทย์นะครับ Anatomy Biochem นะครับหรือ Organic Chem นะครับพวกนี้เป็นพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์หมดเลยนะครับเอาความรู้2ด้านนี้การแพทย์ วิศวกรรมมารวมกันเป็นวิศวกรรมชีวการแพทย์นะครับโดยที่ทางมหาวิทยาลัยรังสิตเราเนี่ย เราก็มีการสอนโดยที่เน้นไปทางด้านเครื่องมือแพทย์ AI วัสดุทางด้านวิศวกรรมการแพทย์นะครับแล้วก็หุ่นยนต์ทางการแพทย์นะครับมีหลากหลายด้านให้เราเลือกนะครับฉะนั้นนะครับ ถ้า เราชอบด้านไหนนะครับสามารถเลือกได้หลายแขนงเลยเพราะว่าในทางศาสตร์ทางด้านวิศวกรรมชีวการแพทย์เนี่ย เป็นศาสตร์ที่ค่อนข้างเปิดกว้างนะครับให้กับน้องๆทุกคนเนี่ยสามารถเลือกเดิน ไปในทางที่เราชอบได้เพราะว่าทุกๆคนเนี่ยอาจจะไม่ได้ชอบทำงานโรงพยาบาลหรือทำงานบริษัทหรือทำงานเป็นนักวิจัยอย่างใดอย่างหนึ่ง ฉะนั้นนะครับ วิศวกรรมชีวการแพทย์ในมหาวิทยาลัยรังสิตเนี่ยเราเลยมีการเปิดกว้างทางด้านสาขาหรือทางเลือกเนี่ยให้กับนักศึกษาเนี่ยค่อนข้างมากสามารถประกอบอาชีพหรืออยากจะเป็นในสิ่งที่อยากจะเป็นน่ะได้ค่อนข้างหลากหลายด้านนะครับอันนี้เป็นข้อดีที่ วิศวกรรมชีวการแพทย์เนี่ยมีครับ
อาชีพนี้เนี่ยเงินเดือนดีไหมคะ
ถ้าพูดถึงเรื่องเงินเดือนใช่ไหมครับ สมัยก่อนเนี่ยอาจารย์เองเนี่ย ก็เคยทำงานทั้งองค์กรรัฐและเอกชนมาก่อนนะครับ เงินเดือนเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปนะครับตามองค์กรเลยนะครับถ้ารัฐเนี่ยก็สตาร์ตตามมาตรฐานของรัฐนะครับปริญญาตรีก็จะมีฐานเงินเดือนของรัฐอยู่นะครับตามฐานของกพ.ส่วนถ้าเป็นเอกชนนะครับเอกชนเนี่ยก็จะมีฐานที่ค่อนข้างสูงกว่าของรัฐขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ สตาร์ทเนี่ยกว้างๆเลยนะครับอยู่ช่วงประมาณ 20,000 ถึง 30,000 บาทขึ้นอยู่กับความสามารถขึ้นอยู่กับ ทักษะหรือ skill ที่มีติดตัวไปเนาะนะครับเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยจบไปเนี่ยบางคนอาจจะเก่งภาษามากกว่าอีกคนนึงอีกหรือบางคนอาจจะมีความรู้ทางด้านใดด้านหนึ่งที่มีความเฉพาะเจาะจงและตรงต่อสายงานที่เขาไปสมัครงานก็อาจจะเรียกเงินเดือนได้ค่อนข้างสูงนะครับแต่ว่าถ้าแบบกลางๆไปนะครับก็อาจจะเรียกเงินเดือนได้ระดับหนึ่งซึ่งก็ไม่ได้แย่มากนะครับส่วนมาก กลางๆเลยประมาณ 20,000 กว่าบาทเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างเยอะแล้วสำหรับวิศวกรโดยทั่วไป
ก็ขึ้นอยู่กับน้องๆเลยเนาะ
ใช่ครับขึ้นอยู่กับน้องๆครับถ้ามีความสามารถมากมีความขยันมุ่งมั่นตั้งใจนะครับ ยังไงก็ได้เงินเดือนที่ถูกใจแน่นอนครับ
ถ้าเราเรียนคณะนี้เนี่ยนอกจากเป็นวิศวกรชีวการแพทย์นี่เราไปทำงานอะไรอย่างอื่นได้ไหมคะ
สาขาเราเนี่ยมันไม่ได้มีความเฉพาะเจาะจงว่าจบไปแล้วเนี่ยจะต้องเป็น วิศวกรในโรงพยาบาลหรือในบริษัทหรือเป็นเซลล์เครื่องมือแพทย์อะไรอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ จริงๆแล้วเราเป็นนักวิจัยก็ได้นะครับนักวิจัยเครื่องมือแพทย์หรือนักวิจัยทางด้านวิศวกรรมชีวการแพทย์เนี่ยในปัจจุบันเนี่ยนะครับค่อนข้างมีความต้องการสูงนะครับโดยเฉพาะการสร้างเครื่องมือแพทย์เพื่อเอามาใช้กับมนุษย์การสร้างอวัยวะเทียมการสร้างวัสดุทางการแพทย์ที่เอามาใช้กับการฝังไปในร่างกายนะครับหรือสร้างเครื่องมือแพทย์ที่เอามาใช้ช่วยคุณหมอเนี่ย
อืม
ในการทำงานนะครับหลายๆบริษัทในประเทศไทยเนี่ยรองรับเยอะเลยนะครับหรือ เป็นอาจารย์เหมือนอาจารย์เองนะครับเหมือนอาจารย์เองเนี่ยเราก็เป็นอาจารย์กันนะครับมาสอนน้องๆเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยต้องยอมรับมากๆเลยนะครับว่าอาจารย์ที่สอนทางด้านเครื่องมือแพทย์เหมือนอาจารย์เองเนี่ย ในประเทศไทยเนี่ยก็มีน้อยเพราะขนาดอาจารย์เองเนี่ยยังต้องไปช่วยสอนในมหาวิทยาลัยอื่นๆเลยนะครับฉะนั้นนะครับถ้าน้องๆเนี่ยมีความฝันอยากเป็นอาจารย์นะครับอยากเป็นคนที่สอนคนอื่นด้วยนะครับอยากให้ อะไรกับประเทศชาติเรานะครับอยากให้วิชาชีพเนี่ยมันก้าวหน้าไปได้ไกลๆเนี่ยการเป็นอาจารย์เนี่ยก็เป็นวิชาชีพหนึ่งนะที่ตอบโจทย์แล้วก็ได้ทำบุญด้วยนอกจากนั้นเนาะก็ไปประกอบธุรกิจที่เป็นเจ้าของกิจการก็ได้เนื่องจากว่าเรามีความรู้ทางด้านเครื่องมือแพทย์เนี่ย การเป็นเจ้าของกิจการเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยนะครับโดยส่วนมากเนี่ย หลายๆคนเนี่ยที่จบไปเนี่ยเราก็ ไปทำงานเบื้องต้นก่อนเล็กๆน้อยๆนะครับในสายวิชาชีพและเก็บประสบการณ์เนี่ยมาเปิดเป็นบริษัทนะครับหลายๆคนก็จะมีที่อาจารย์รู้จักเนี่ยก็มีพี่ๆหลายๆคนนะครับที่จบมาเนี่ยเปิดบริษัทเป็นของตัวเองนะครับแล้วมีความก้าวหน้าในวิชาชีพเนี่ยค่อนข้างสูงเลยนะครับ รายได้เป็นล้านเลยนะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นภาพรวมนะครับที่เกี่ยวกับวิชาชีพนะครับที่เราพอจะให้ข้อมูลได้นะครับ
น่าสนใจมากๆเลยค่ะ ก็พี่เพลงก็ขอฝากวิทยาลัยวิศวกรรมชีวการแพทย์ไว้ด้วยนะคะ น้องๆคนไหนที่อยากเป็นวิศวกรชีวการแพทย์เหมือนพี่หรืออยากเป็นแบบอาจารย์กิตเนี่ย ติดต่อได้ที่ LINE Official ของมหาวิทยาลัยรังสิตหรือของวิทยาลัยวิศวกรรมชีวการแพทย์ได้เลยค่ะ ส่วนช่องทางการติดต่ออื่นๆพี่จะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะคะ แล้วมาเจอกันที่มหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ